สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ มีรถเข้าไร่เข้าสวนมานำเสนอสำหรับคันนี้นะครับ เป็นมังกรทองหรือ TFR ปี 2538 นะครับ คันนี้ได้ปีสูงอยู่นะครับ เครื่องยนต์ 90 แรงม้าแท้ๆนะครับนะไม่ใช่เครื่อง 87 สภาพตามสภาพคันนี้ราคา 49,000 บาทนะฮะลดได้น้ำมันได้ 1,000 บาทเท่านั้น ขอราคานี้ยอมรับได้ถึงต้องมานะครับ ถ้าไม่ได้ราคานี้ <laughs> ลองหาดูคันอื่นก่อน คันนี้นะครับได้เครื่องดีชัสซีดีนะครับ มาดูสำหรับรถคันนี้ บอดี้รถไม่สวย สีสันไม่สวยเดิมเป็นสีขาวนะครับทำเป็นสีเขียวนะฮะยางพอใช้ได้ไม่ดีนะครับ มีล้อแม็กให้ชัดทรงชัสซีดีนะครับนี่เห็นไหมฮะชัดทรงชัสซีดีตลอดเส้นนะครับ นู่นนะครับไปดูนะฮะช่วงงอที่เคยผุเคยดำ คันนี้ปกติดีนะครับ ไม่มีปัญหานะฮะนี่เป็นติดสติกเกอร์เฉยๆนะครับรูที่เขาปิดกันฝุ่นนะครับ ส่วนภายในประตูจะเปิดยากหน่อยต้องไปทำก่อนเอานะครับแผงประตูยังสวยนะครับบอมีฉีกขาดนะฮะคอนโซลสวยพวงมาลัยนะครับ จะมีขาดแถวนี้ผมเลยหุ้มให้มันจับสัมผัสดีหน่อยนะครับเบาะแคปไม่มี หลังคาสกปรกนะฮะต้องไปทำเล่มเอกสารพร้อมนะฮะจดทะเบียนปี 38 แทนรายการเต็มสำหรับคันนี้นะครับ ทะเบียนนะฮะจดทะเบียนปี 38 เครื่องยนต์ 90 แรงม้านะครับก็คือ 2,500 นั่นเอง นะพี่ผู้หญิงแล้วก็พี่ผู้ชายนะครับภาษี 900 บาทนะครับผมคันนี้ภาษีขาด1ปีต้องไปต่อเองนะครับหน้า 18 ก็มีแทนรายการเต็มนะครับ ไม่ชำรุดสูญหาย ความเดิมยังเดิมนะครับผมนะยังเดิมเส้นสายดูง่าย ดูแบบนี้ดูง่ายนะครับผมนะฮะ นี่ฮะรถจะหนาๆมีแม็กไลเนอร์ให้คุ้มๆใช้งานเอาไปใช้งานบรรทุกได้เลยฝาท้ายไม่ดีต้องเปลี่ยนนะครับผมนะฮะคันนี้ต้องเอาไปเปลี่ยนเอาพื้นกระบะยังสวยยังดีอยู่นะครับเห็นไหมฮะไม่ผุนะครับผมนะฮะ นี่ฝั่งกระบะฝั่งนี้แถวนี้สวยจะมีแถวนี้ขึ้นผื่นนะครับยาง นี่ฮะมีซุ้มกันโคลนให้แถวนี้สีโป๊แตกลายงา <coughs> ขออภัยนะฮะ หลังคายังสวยอยู่ยังดีอยู่นะครับ ประตูเปิดยากนะฮะต้องเปิดย้ำๆนะฮะแผงประตูยังสวยนะครับนี่ฮะความเดิมเดิมชัดเจนโอ้มีตำหนิตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เนี่ยต้องอุดนะฮะ <coughs> ประมาณนี้ ชัดซีฝั่งนี้นะครับ นี่ไม่ได้ล้างเท่าไหร่แดงๆหน่อยนะครับ แต่ไม่ผุไม่ดามนะครับผมนะฮะ ท่านใดเอาไปทำกำไรต่อได้มาเอาไปนะครับ หรือเอาไปใช้งานนะครับไปใช้งานก็จะประมาณ นะเข้าไร่เข้าสวนนะครับ ไปบรรทุกปลาบรรทุกยางนะครับนะบรรทุกไม้ก็ว่าไปราคานี้ไม่แพงนะภาษีต้องต่อ1ปีนะครับ ถึง69 69 ธันวานะครับ นี่ครับสีไม่สวยสีแตกเครื่องแห้งๆสวยๆนะฮะ คานหน้าเดิมๆนะครับ นะฮะ ฝากระโปรงเดิมนะครับผมนะฮะ เนี่ยคอมแอร์มีคอมแอร์ใช้งานได้ไม่มีสายพานนะครับยังหมุนอยู่ไม่ติดไม่น็อกนะครับส่วนแรงอัดมีไม่มีต้องไปเช็คอีกทีนะครับคันนี้เคยมี power นะครับแต่น่าจะเรื่องของกระปุกนะฮะที่ต่อกับแกนพวงมาลัยมันเสียนะครับก็ใส่เป็นกระปุกธรรมดา นะถ้าท่านนี้ลงทุนหน่อยนะฮะก็ไปหากระปุก power ใส่นะครับแล้วก็ใส่สายพานแอร์อาจจะใช้งานได้นะครับผมนะฮะปั๊มตัวนี้ไม่น่าเสียนะครับนะฮะถ้าเสียเขาคงไม่ถอดออกก็ ใส่เพื่อปั่นแอร์นะครับอันนี้น่าจะกระปุกตัวนั้นเสียก็เลยไม่ใส่สายพานถ้าใส่สายพานมีแรงดันมันไม่มีที่จะต่อเข้านะครับกระปุกธรรมดามันไม่มีตรงต่อน้ำมันแป๊บน้ำมันนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวผมพาลองขับคันนี้ 49,000 บาทนะครับสนใจด่วนนะฮะไม่มีราคานี้อีกแล้วถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับถูกกว่านี้ก็เป็นรถมิจฉาชีพแล้วนะครับผมนะฮะ ก็ระมัดระวังทุกวันนี้นะครับนะเยอะ นี่ฮะเสียงเครื่องพอเฟืองหน้ายังไม่ดังนะฮะเฟืองหน้ายังนิ่มๆอยู่ นะคอหานต่างๆปีปั๊มดีพัดลมดีนะครับ กำลังอัดเครื่องยนต์ ใหญ่นิดๆนะครับนี่ใหญ่นิดๆดูปั๊มนะฮะปั๊มดีหรือเปล่านะครับ ดูมือผมนะฮะ ปั๊มดีมากควันไม่ขาวนะครับผมนะฮะคันนี้นะฮะโอเคนะครับ ไปทดสอบขับขี่กันดีกว่านะครับผมมีน้ำมันไหมนะฮะไม่มั่นใจว่าคันนี้เติมน้ำมันหรือยังนะฮะ แต่พวกนี้มันข้อดีนะครับมันสามารถแยกได้พอขี่ได้ในระยะกิโล2กิโลได้อยู่ 49,000 ดูรถได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเส้นนี้เส้นท่าพระโกสุมนะครับห่างจากปั๊มปตท.ปั๊ม BT ที่100 เมตรนะครับสนใจโทรมาเบอร์ 0982744279 ไลน์ให้ติ๊ก ID ด้วย 0944754441 นะครับ นะฮะ ถ้าท่านจะมานะครับถ้าไม่มีนัดไม่มีจองนะครับนะฮะก็มาปัก GPS ว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านได้นะครับผมนะฮะประมาณนี้คันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยธรรมดาถ้าอยากได้เป็น power ลองเปลี่ยนกระปุก จากแกนดูนะครับอาจจะใช้งานได้นะครับอาจจะนะครับผมก็ไม่รู้นะ คลัตช์ดีนะครับคลัตช์ไม่มีปัญหาเบรกดีอยู่นะครับเบรกได้อยู่นะครับ วัดรอบใช้งานได้นะครับ รอแป๊บนะโหรถเยอะมากช่วงเลิกงานนะครับ นี่ครับคาร์ดดีอยู่นะครับ นี่ครับเกียร์แน่นดีนะครับ เกียร์แน่นดีลองขับดูนะครับนะขับได้ก็ราคานี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ เฟืองท้ายหอนหรือเปล่านะครับนะท่านใดเอาไปทำกำไรต่อได้ มาเอาไปได้เลยนะครับผมนะฮะ ไฟเลี้ยวติดใช้งานได้อยู่นะครับผม โหรถเยอะจริงๆนะฮะ เยอะมาก 49,000 บาทนะครับอย่าคิดเยอะสภาพนี้ราคานี้ สภาพนี้ราคานี้อย่าคิดเยอะนะฮะ โอ้โหรถเยอะนะครับ นะรอแป๊บนะครับแอร์ไม่เย็นพัดลมมีเสียงดังนะครับ พัดลมมีเสียงดัง ข้ามทางหน่อยนะต้องเหยียบหน่อย โอ้ปั๊มดีมากคันนี้โอ้โหปั๊มดีนะฮะโอ้โหรอบปั๊มมาดีมากนะฮะ นะอ๋อนะฮะ ถือว่าดีนะครับนี่ เกียร์5นะครับ นะฮะขับดีอยู่นะครับผมนะ นี่ครับสนใจด่วนเลย 49,000 บาทนะครับทีบาปี 38 นะครับพวงมาลัยตอนนี้เป็นธรรมดานะฮะแต่พวกปั๊มทุกอย่างระบบแอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับลองไปไล่ดูเอาสนใจดูรถได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะฮะขอบคุณครับ